ไปด้าน เรื่อง เดียวแบบว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มันจะขึ้นเร็วถ้าตัด เพราะว่าจะได้มัน
ได้ยินเสียง แมกนัม
เราตกใจเราคิด
นั่งอยู่ตรงแล้วแมกนัมไปไหน
ไม่ค่อยเดิน
โอ้ยอาบน้ำเลยเอาสบู่มา
หิวมากเลย
นั่นน้ำมันคือรถไหน ไม่เกินขนาด
รถ เหมือนจะมีรถบัส ขอไปเดินชมป้ายดีเลย เยอะมาก อ๋อเขากั้นตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อไม่ได้ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเร็ว วันทูทรี เอออยู่ไหน เฮ้ย
ขณะนี้ขอยุติการชุมนุมนะครับ เวลา3 ทุ่มแล้วนะครับขอยุติการชุมนุมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันของเรานะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ สวยไหมขณะนี้มีการยุติการชุมนุม เขาบอกไม่ให้ไปทางนั้นไม่ใช่เหรอ
เขาเดินไปบอกหมดเลย
เพื่อได้เอง
มีพวกตำรวจอยู่ในนี้
อืม
ร้อนร้อนมากเลยอยากโดนน้ำจัง ทั้งหมดเลิกแถว
โอ้นี่
ข้างล่างนะน้องน้องไม่เอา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 อย่ายั่วยุขอ
โอ้ย
นะขอลงไปข้างล่างครับทำกิจกรรมทำข้างล่างครับข้างบนเลยด่าเลยด่าเลย ขอนะครับขอนะครับ
หยุดไม่ได้แล้วสเปซเต็ม
ขอนะครับขอนะครับน้อง
เยี่ยวไม่ได้
พี่เก๋พี่เก๋คุยแล้วดูก่อน
เยี่ยวได้ไหม เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว มันก็หลบดี
ไม่ได้ไป
ไปไว้สัตว์โว้มาเลย
เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะทุกคนสามารถกลับได้นะคะตอนนี้เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะ กลับได้ทุกช่องทางนะคะตอนนี้เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะ หากเส้นทางไหนที่อันตรายให้ทุกคนหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเส้นทางไหนที่อันตรายให้หลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปทางนั้น
โอเค โอเค
อะไรนะ ผู้ไม่มีอะไรผู้อย่างเดียว
ตอนนี้เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้ว
ได้แล้วนะครับหมดเวลาทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะมีการประกาศยุติการ
เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนสามารถกลับได้แล้วนะครับถ้าทางไหนอันตรายนะครับให้หลีกเลี่ยงทางนั้น ถ้าใครมีธงดีเด่นอยู่นะครับให้สามารถเอามาคืนตรงจุดนี้ได้นะครับหรือว่าสามารถเอากลับไปได้นะครับ
บ้าน
ตอนนี้เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะครับทุกคนสามารถกลับได้แล้วนะครับ
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
สามารถเดินทางกลับได้ทุกช่องทางตามที่สะดวกเลยค่ะ สำหรับช่วง นะคะสามารถเดินกลับไปได้แล้วก็
ไม่ต้องไปเลยเขาจะล้อมปาก
ทางท่านใดประสงค์ที่จะนำมาคืนนะคะสามารถนำมาคืนที่เกาะสีทองค่ะสามารถนำมาคืนที่เกาะสีทองค่ะถ้าไม่ประสงค์ที่จะนำกลับนะคะสามารถนำกลับได้ค่ะสามารถนำกลับได้ตามสะดวกเลยค่ะ ค่ะ ตามนัดหมายรอบหน้าหรืออะไรดีไปนะคะสามารถเข้าไปได้ที่ เทเลแกรมค่ะ REDEM นะคะเทเลแกรม REDEM ค่ะ ใครอยากได้ธงนะคะมาหยิบตรงนี้ได้ค่ะใครต้องการธงนะคะสามารถมาหยิบตรงนี้ได้ค่ะ ธง REDEM นะคะสามารถหยิบกลับบ้านเป็นที่ระลึกได้ค่ะแล้วก็สามารถนำมาร่วมกิจกรรมในครั้งหน้าได้ค่ะสามารถนำมาร่วมกิจกรรมในครั้งหน้าได้ค่ะ ค่ะได้ทั้งธงทั้งเสาเลยนะคะได้ทั้งธงทั้งเสาเลยค่ะ ค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะมีกิจกรรมค่ะเดินทะลุฟ้าค่ะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะทุกท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะคะทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ค่ะ
รอบหน้าก็เอามาด้วยนะ
ตอนนี้กิจกรรมยุติแล้วนะครับทุกคนสามารถกลับได้นะครับกิจกรรมเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ประกาศนะฮะตอนนี้เราเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะครับทุกคนสามารถกลับบ้านได้นะครับ
ตอนนี้มวลชนก็กำลังทยอยกลับบ้านกัน
กลับบ้านกันปลอดภัยด้วยนะครับ
นี่นะครับป้ายยุติการ
ก็บรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปด้วยความ เสรีค่ะแต่ว่าก็
อะไรนะ ได้ครับ
ตอนนี้กิจกรรมเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถกลับบ้านได้นะครับตอนนี้กิจกรรมเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เป็นไปด้วยความ ราบรื่นค่ะทุกคนก็ได้มา
ตรงจุดนี้มีธงREDEMอยู่นะครับถ้าสมมติว่าใครอยากเอากลับบ้านสามารถมารับไปได้เลยนะครับ
การปฏิบัติตัวค่ะแล้วก็
มารับไปแล้วมาร่วมกิจกรรมครั้งหน้าด้วยนะครับ
มีการทิ้งขยะมีการเขียนก็เป็นไป คล้ายๆกับทุกคนค่ะ คือจริงๆเราอยากให้เป็นเจตจำนงที่เสรีของมวลชนนะคะว่า สามารถที่จะประท้วง ในรูปแบบใดก็ได้เพราะว่านี่ ผ่านมาเราโดนรัฐกระทำมาโดยตลอดแต่ว่าที่เราเน้นที่สุดก็คือเราก็จะ ถ้าแบบโดยส่วนตัวเท่าที่มองอะค่ะก็คือคิดว่า ก็มีการอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ นำข้อแก้ไขต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในครั้งที่ผ่านมา ก็นำมาปรับแก้แล้วก็พยายามสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาค่ะอันไหนที่ปรับแก้ได้ก็พยายามทำไปเรื่อยๆค่ะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นจากภาครัฐเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถยอมรับได้มาโดยตลอดไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ม็อบครั้งใดค่ะตั้งแต่ ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ค่ะก็ เท่าที่เห็นคือความรุนแรงเกิดจากภาครัฐมีอาวุธหนักมีกระสุนยางมี แก๊สน้ำตา มี ฉีดน้ำมีสารเคมีทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากภาครัฐทั้งหมดเลยรวมถึงสิ่งที่ภาค เสรีไปจากผู้ที่ออกมาชุมนุมผู้ที่ออกมาเรียกร้องผู้ที่ออกมาปราศัยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่อานนท์ หมอพี่หมอลำแบงค์ เพนกวินแล้วก็พี่สมยศอะไรแบบนี้ค่ะรวมถึงนักโทษการเมืองคนอื่นๆนะคะที่เป็นคดีแบบ112ซึ่งมันเป็นคดีที่ไม่สมควรเกิดขึ้นกับป้าอัญชันเลยนะคะคือเรามองว่า มันก็เป็นความรุนแรงรูปแบบหนึ่งที่กระทบกับ ทางด้านจิตใจแล้วก็ถูกจำกัดเสรีทั้งที่ คดีการเมืองเนี่ยไม่ควรถูกหยิบยกขึ้นมาเป็น ประเด็นทางสังคมสังคมที่มีเสรีภาพเนี่ยก็ควรที่จะ เปิดรับแล้วก็โอบกอดความหลากหลายเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเสรีค่ะไม่ใช่ว่า คนที่คิดเห็นไม่เหมือนกับ ทางผู้มีอำนาจหลักก็คือภาครัฐเนี่ยก็ต้องถูก คดีถูกอะไรไปแบบนี้คือเรามองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมมากๆแล้วก็มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานจนมันเหมือนเป็นเรื่องปกติซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องปกติชีวิตของคนคนหนึ่งที่ต้องถูกจำกัดเสรีภาพชีวิตของใครหลายๆคนที่ต้องออกมาต่อสู้เรียกร้องบนท้องถนนแล้วก็ ต้องอยู่กับความอันตรายจากรัฐที่ความอันตรายที่รัฐสร้างขึ้นมาค่ะเรามองว่า เรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดและก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่รัฐจะใช้ความรุนแรงกับผู้ที่ออกมาชุมนุมประท้วงโดยเสรี เรามองว่าจุดนี้เองเนี่ยรัฐต้องทบทวนตัวเองค่ะแล้วก็ เปิดพื้นที่ให้กับประชาชนได้ออกมา แสดงออกได้ออกมาเรียกร้องอย่างเต็มที่ค่ะไม่ใช่ว่านำทั้งความรุนแรงนำทั้งคดีความมาไหนจะคุกคาม ครอบครัวเขาอีกเนี่ยคือมันไม่สมควรเกิดขึ้นมากๆสิ่งที่ส่วนตัวหนูอยากจะเน้นคืออยากให้มันมีพื้นที่ที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ มีความเป็นเสรีในการแสดงออกคือเราอยากเห็นfreedom of expression มันเกิดขึ้นในสังคมไทยอะค่ะไม่ใช่ว่าทำอะไรเนี่ยก็มีแต่ความรุนแรงจากภาครัฐซัดเข้ามาแล้วก็ยังมีหน้าไปทำ IO มาโจมตีผู้ชุมนุมอีกว่าเป็นพวกใช้ความรุนแรงคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยู่กับความรุนแรงมาโดยตลอด คือเราตั้งอยู่บ้านเนี่ยก็คดีเสิร์ฟถึงที่แล้วอ่ะพอเราออกมาชุมนุมก็มีคดีอีกตรงนี้เองก็ เราต้องกำจัดสิ่งนี้ทิ้งไปให้ได้ค่ะแล้วเราก็ต้อง ชี้หน้าไปที่ภาครัฐว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำหรือว่าคนที่อยู่เหนือกว่ารัฐเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับ ประชาชนแบบนี้ค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ การชุมนุมที่ไม่มีแกนนำเนี่ยค่ะเราวันนี้ก็เราเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีความรุนแรง
ค่ะก็ไม่ได้คือบอกส่วนตัวมองว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบการชุมนุมค่ะว่า รูปแบบใดเนี่ยจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นเรามองว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันมาจากภาครัฐภาครัฐมีอาวุธหนัก ภาครัฐมีทุกอย่างมีอาวุธยุทโธปกรณ์มีกำลังพล ทุกอย่างที่เกิดขึ้นค่ะมันเกิดจากภาครัฐผู้ชุมนุมเป็นเหยื่อมาโดยตลอดเป็นเหยื่อของความอยุติธรรมเป็นเหยื่อของความรุนแรง เป็นเหยื่อของพิษเศรษฐกิจที่อยู่ในรัฐบาลที่บริหารแย่ๆอย่างเอาไปดูเลยบัตรสวัสดิการหรือว่าเราชนะที่ออกมาใหม่อะไรพวกเนี้ยกดขี่ประชาชนหมดเลย คือมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะคะคือคุณจำกัดเสรีภาพทางความคิด คุณยังมาจำกัดเสรีภาพทางเศรษฐกิจอีกแล้วคนที่ได้ประโยชน์ไปก็คือใครก็คือเจ้าสัวใหญ่ๆที่ได้ประโยชน์จากเชนของรัฐบาลที่มันแผ่ไพศาลออกไปตั้งแต่มีการเลือกตั้งตั้งแต่มีโต๊ะจีนเกิดขึ้น เรามองว่าจุดนี้เองเนี่ย มันถึงเวลาแล้วก็มันเป็นเวลาที่สมควรมากๆที่ประชาชนจะออกมาเรียกร้อง ในฐานะของเหยื่อที่ถูกกระทำโดยภาครัฐมาโดยตลอดค่ะ
เรามีความกังวลไหมครับว่าจะ ทราบมาว่ามันจะมีกลุ่มที่ออกมาว่าสันติวิธีเข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ย เขาจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก
กลุ่มสันติวิธีตรงนี้คือเราไม่ทราบค่ะว่าเป็นใคร เราคิดว่าก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เขาจัดตั้งกันขึ้นมาแต่ว่าทางเราเองที่เป็นผู้ชุมนุมเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนเขา และเราเชื่อมั่นในเสรีภาพของผู้ชุมนุมทุกคนค่ะทุกคนสามารถแสดงออกได้ อย่างเสรีค่ะ ส่วนกฎหมายใดๆที่มันไม่ยุติธรรมเช่น112พรบชุมนุมพรกฉุกเฉินเนี่ย เราก็ปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะ
เราหวั่นใจไหมครับว่าหลังจากนี้กลุ่มคนถูกดำเนินคดีขึ้นเรื่อยๆผู้ชุมนุมของเราจะลดน้อยลงไป
คือตรงนี้เองก็ต้องเป็นส่วนของ ภาคประชาชนนะคะที่จะต้อง ขับเคี่ยวกันไปส่วนตัวเราเองเนี่ยก็มาในฐานะมวลชนนะคะก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ คาดการได้ค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
สุดท้ายเรามีอะไรอยากจะพูดกับคนที่ยังอยู่ที่บ้านแต่ว่าเห็นด้วยกับเราแต่ไม่กล้าออกมา
ก็ ไม่ ก็อยากให้สนับสนุนขบวนการประชาธิปไตยต่อไปค่ะแล้วก็หากสะดวกหรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถออกมาต่อต้านตรงนี้ได้หรือว่าหากสะดวกในการต่อต้านแบบใดเนี่ยก็สามารถทำได้ตามที่ทุกท่าน เห็นสมควรแล้วก็ ยังไงดีคือตามที่ทุกท่านต้องการเลยค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะเชิญชวนไปร่วมเดิน
ค่ะก็มี ฝากประชาสัมพันธ์มาบ้างค่ะแล้วก็ เชิญชวนคนไปเดินทะลุฟ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
บ้าง
ไปแล้ว มันเก็บอยู่ปะ
คุณโยอยู่ตรงไหนนะ
เป็นมือสุดแล้วก็วิ่งกลับบ้าน
น่าจะไม่มีความรุนแรง
ต้องคุย
ไม่ครับ